เจาะลึกดวงชะตาราศีธนู การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สู่ความสำเร็จหลังดาวพฤหัสย้าย สอง ตุลาคม สองห้าหกแปด นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านมาเช็คในคลิปนี้นะครับ การโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสในครั้งนี้จะทำการโยกย้ายในวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกแปด ที่จะมาถึงนี้นะครับ ดาวพฤหัสถือเป็นดาวประธานแห่งดาวสุภเคราะห์นะครับ การเข้าสู่ราศีกรกฎหรือการย้ายราศีเข้าสู่ราศีกรกฎในครั้งนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งจะส่งผลอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึง สิบสี่ มกราคมนะครับ เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ประมาณ สาม เดือนนับจากนี้ต่อไปนะครับ ชาวราศีธนูจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เปรียบเสมือนประตูสู่โอกาสและความสำเร็จในหลายๆด้านนะครับ ภาพรวมการย้ายของดาวในครั้งนี้จะนำพาสิ่งดีๆ จะนำพาข่าวดีและโอกาสใหม่ๆเข้ามาสู่ ชีวิตของชาวราศีธนูนะครับ หลังจากที่ท่านต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าหรืออุปสรรคมาก่อนหน้านี้แล้ว นับจากนี้ต่อไปจะเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดให้กับท่านได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่นะครับ เรามาเช็คในเรื่องของการงานเป็นอันดับแรกกันก่อนนะครับ ในเรื่องของการงานของท่านในช่วงนี้นะครับ ถือได้ว่าจะมีความโดดเด่น จะเกิดความสำเร็จ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ นับจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาหน้าที่ทองของท่านก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของการงานต่างๆ พลังของดาวพฤหัสจะช่วยส่งเสริมให้การตัดสินใจและการลงมือทำสิ่งต่างๆของชาวราศีธนูนั้นเกิดความสำเร็จจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายขึ้น เหมือนมีแรงสนับสนุนจากเบื้องบน หากท่านมีแผนงานมีโครงการหรือมีความคิดริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆ ควรรีบลงมือทำเลยนะครับในช่วงนี้ เพราะท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังและได้ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาดนะครับ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือและได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายหรือผู้มีอำนาจนั่นเองนะครับ จะทำให้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆของท่านนั้นมันผ่านไปได้ มันคลี่คลายลงได้นะครับ และท่านยังมีโอกาสได้แสดงความสามารถของท่านจนเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับสำหรับคนในองค์กรและผู้มีอำนาจ นั่นคือกุญแจสำคัญที่จะขับเคลื่อนท่านไปสู่การเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง และได้ปรับฐานเงินเดือน หรือได้รับโบนัสก้อนใหญ่ในสิ้นปี หกแปด ที่จะมาถึงนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาเช็คในเรื่องของการเงินการทองของท่านนะครับในเรื่องการเงินของท่านหลังจากวันที่สองตุลาคมไปจนถึงสิ้นปีนะครับการเงินจะมีสภาพคล่องขึ้นนะครับสภาพคล่องจะดีขึ้นจะมีรายรับเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าสถานการณ์ทางด้านการเงินของท่านจะดีขึ้นจากที่เคยติดขัดในอดีตที่ผ่านมานับจากนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับรายจ่ายที่ไม่จำเป็นจะลดน้อยลงในขณะที่ช่องทางการหาเงินช่องทางการสร้างรายได้ของท่านจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งจากงานหลักและงานเสริมท่านมีโอกาสที่จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองโดยเฉพาะผู้ที่มีหัวคิดการค้าอยู่แล้วจะยิ่งโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้ควรมีเขาเรียกว่าความรอบคอบในการใช้จ่ายและการลงทุนต่างๆนะครับอย่าใจร้อนวู่วามเพราะอาจจะทำให้เสียหายใหญ่ได้นะครับต่อมาเรามาเช็คกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับถือได้ว่าช่วงนี้จะสดใสและมีเกณฑ์พบเจอคนที่ใช่นะครับความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนใหม่ๆเป็นคนที่ดีและเข้ากับท่านได้นะครับซึ่งอาจจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักคู่ครองกันได้ในอนาคตนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ของท่านทั้งสองก็จะมีความราบรื่นดีและมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับปัญหาอะไรที่เคยค้างคาใจในอดีตที่ผ่านมานับจากนี้จะได้รับการแก้ไขถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับช่วงเวลานี้มีอะไรก็ควรเปิดอกเปิดใจค่อยๆคุยกันร่วมกันวางแผนถึงอนาคตก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของท่านทั้งสองนะมันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมานะครับดวงเกี่ยวกับสุขภาพของท่านในช่วงนี้โดยรวมถือว่าแข็งแรงดีแต่ว่าชาวราศีธนูก็ไม่ควรประมาทนะครับเพราะดวงชะตาด้านสุขภาพโดยรวมเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ไม่ควรประมาทโดยเฉพาะในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอและความเครียดจากการทำงานนะครับดังนั้นแล้วควรจะให้ความสำคัญควรจะหาเวลาผ่อนคลายและดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีอยู่เสมอนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพก็ให้ไปเช็คสุขภาพประจำปีปีละครั้งก็จะดีที่สุดเผื่อมีอะไรแอบแฝงมาเราจะได้ป้องกันไว้ได้นะครับและต่อมาในด้านของโชคลาภของท่านในช่วงนี้นะครับชาวราศีธนูมีโอกาสที่ดีเข้ามาอย่างที่ท่านไม่คาดฝันเกี่ยวกับโชคลาภนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งโชคลาภอยู่แล้วการโคจรย้ายราศีในครั้งนี้จึงอาจนำมาซึ่งโชคลาภหรือโอกาสดีๆแบบที่ท่านไม่คาดฝันว่าจะได้มาก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามโชคลาภในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ยังรวมถึง โอกาสทางธุรกิจ การที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือการเจรจา ช่องทางอะไรใหม่ๆก็เกิดความสำเร็จเกิดดีลใหญ่นะครับจะทำให้การดำเนินชีวิตของท่านมีความคล่องตัวยิ่งขึ้นนี่ก็ถือเป็นโชคเป็นลาภเหมือนกันนะครับและสุดท้ายคือแนะนำทำบุญเสริมดวงการเงินให้ปังยิ่งขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลและส่งเสริมดวงชะตาทางด้านการเงินของท่านให้ดียิ่งขึ้นในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายราศีนี้นะครับชาวราศีธนู ควรทำบุญที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสนะครับซึ่งจะเป็นดาวตัวแทนของพระสงฆ์ โรงพยาบาลและสถานศึกษาต่างๆดังนี้นะครับหนึ่งทำบุญกับโรงพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยหรือโรงพยาบาลสงฆ์นะครับการทำบุญเกี่ยวกับสถานศึกษาเช่นบริจาคทุนการศึกษาบริจาคอุปกรณ์การเรียนหรือหนังสือให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนนะครับและมีเวลาก็ไหว้พระพุทธรูปปางสมาธิด้วยนะครับซึ่งจะเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสเพื่อขอพรให้เกิดสติปัญญาและความสำเร็จสุดท้ายนี้นะครับทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ทำบุญให้ชีวิตสัตว์ เช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือการปล่อยนกปล่อยปลาเป็นต้นนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้ท่านเกิดความโชคดีเกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตทำให้ดวงชะตามีความก้าวหน้าและถ้าเป็นไปได้สำคัญที่สุดนะครับในวันที่ดาวพฤหัสจะย้ายนี้ก็ ถ้ามีเวลาถ้ามีทุนทรัพย์ก็ขอให้จัดโต๊ะไหว้รับดาวพฤหัสนะครับในวันที่มีการโยกย้ายราศีก็สามารถจัดโต๊ะไหว้โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกใช้ผลไม้สีเหลืองห้าอย่างดอกไม้สีเหลืองและสวดคาถาเขาเรียกว่าสวดคาถาบูชาดาวพฤหัสพระสัมสัมวิสเทวะสิบเก้าจบเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับการจัดโต๊ะไหว้นี้ก็ถือได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสรุปนะครับการย้ายราศีของดาวพฤหัสในวันที่สองตุลาคมสองห้าหกแปดที่จะมาถึงนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีและเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชาวราศีธนูนะครับเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่จะนำพาความสำเร็จและความรุ่งเรืองมาให้ท่านในหลายๆด้านทั้งด้านการงานด้านการเงินและความรักขอเพียงชาวราศีธนูมีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามาก็จะสามารถพลิกชีวิตสู่ความสำเร็จได้ได้อย่างไม่ยากนะครับเอาละครับชาวราศีธนูถ้าเกิดว่ามีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้นะครับ รู้สึกว่ามันดีมันมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับก็ กดไลค์กดคอมเมนต์รับคำทำนายนี้มันจะเกิดขึ้นกับท่านการกดแชร์ก็เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งเพื่อจะให้ท่านอื่นได้มีโอกาสรับฟังนะครับสุดท้ายก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านตั้งใจเอาไว้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ